สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีดาวน์โหลด skin Minecraft นะคะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ www.planetminecraft ตามนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ skin นะคะ ก็ถ้าเกิดหายังไม่เจอ skin ที่คุณต้องการ สามารถ search ได้ตรงนี้นะคะ เช่นอันนี้ก็แล้วกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ หาได้เลยนะคะ ตามที่ท่านต้องการนะคะ รอสักครู่นะคะ หรือถ้าเกิดท่านหาไม่เจอก็หาอันอื่นแทนนะคะ ก็ย้อนกลับนะคะ นี่นะคะ ก็กลับไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดท่านหาไม่เจอนะคะ ก็หนูก็รู้แล้วนะคะ ว่าหนูจะเอา skin ในหน้า3นะคะ ก็คลิกไปที่หน้า3เลยนะคะ หรือท่านจะเอาอันอื่นก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาตามหนูก็ได้นะคะนี่นะคะมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกไว้ที่ตัวที่ท่านนะคะ ท่านที่ต้องการนะคะ เช่นเอาอันนี้ก็แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่เป็นของคนที่ชื่อว่า Dead Cat นะคะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกไปที่ Download Skin นะคะ รอสักครู่นะคะนี่นะคะ ขึ้นแล้วนะคะ ก็จะเจอรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะขยายภาพให้ท่านเห็นนะคะ กดไปที่ไฟล์ กด Save As นะคะ กด Save นะคะ สำหรับ Windows 7 นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เซฟเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ คลิกไปที่ .minecraft bin หา minecraft นะคะ ก็คลิกขวากด open with นะคะ กด WinRAR นะคะ กดไปที่ mob นะคะ ก็ อย่างนี้ก็แล้วกัน ก็ท่านก็จะเห็นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ท่านเข้าไปที่ Document ก่อนนะคะ เข้าไปที่ Minecraft นะคะ ก็เป็นที่ที่เซฟนะคะ ก็ นี้นะคะ นี่นะคะ คลิกขวากด delete file นะคะ yes นะคะ นี่นะคะ ก็ กดขอเลื่อนภาพนะคะ เพราะกดไม่ได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ลากไปเลยนะคะ กดโอเคนะคะ นี่นะคะท่านเห็นเลยไหม ใช่ไหมคะ ก็กดคลิกขวา กดคลิกขวากด rename นะคะ ก็ลบไปแค่อันนี้พอนะคะ นี่นะคะ ลบหมดเลยนะคะ เขียนคำว่า char กด enter นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเข้าเกม Minecraft นะคะ พิมพ์กดคำว่า login นะคะ ท่านจะได้เห็นใกล้ๆหน่อยนะคะ กด Play Office นะคะ กด Single Player นะคะ หรือกด Multiplayer ก็ได้นะคะ อันนี้ออกก็แล้วกัน ท่านก็เห็นใช่ไหมคะ ว่า ท่าน skin มันอาจจะเสื่อมนิดหน่อยนะคะ ตรงข้างหลังนะคะ แต่ตรงข้างหน้าเหมือนกันเลยนะคะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ